ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะคะวันนี้ พาพี่น้องมาอบรมเป็นวันที่สามนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะว่าจะอบรมเรื่องอะไรเนาะของเฮามาแล้วค่ะบางส่วนนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุมาถึงแล้วพี่น้องมาถึงแล้วนะคะ ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ เห็นแล้วประทับใจบ่คะ โรงเรียนผู้สูงอายุจะมีความสามัคคีเพราะเราอยู่วัยสูงอายุค่ะโภชนาการเพื่อสุขภาพกายที่ดีควรกินอาหารครบห้าหมู่ ให้หลากหลายได้สัดส่วนเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ข้าวแป้งแล้วก็ผักนะคะวันละหก สี่ถึงหกทัพพีนะคะ อ่า ผลไม้ก็ให้กินสามถึงห้าส่วนนะคะพี่น้อง นมก็ให้กินหนึ่งถึงสองแก้วนะคะ เนื้อนมไข่ เมล็ดถั่วงาก็ให้กินวันหกถึงสิบสองช้อนนะคะ น้ำตาลเกลือให้กินเพียงเล็กน้อยนะคะเพื่อป้องกันโรคเบาหวานเด้อพี่น้องเด้อ นี่และทีนี้ก็เป็นหน่วยตวงใช้วัดโดยประมาณนะคะจะเป็นหนึ่งช้อนกินข้าว หรือว่าหนึ่งช้อนทัพพีหรือว่าหนึ่งแก้วน้ำนะคะพี่น้อง อ่านี่ค่ะหนึ่งแก้วน้ำก็จะเป็นแตงโมเป็นส้มนะคะหนึ่งส่วนนะคะ ปริมาณอาหารที่แนะนำนะคะแต่ละมื้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ อ่าข้าวแป้งหนึ่งข้าวแป้งนะคะผักทัพพีนะคะ ผลไม้ส่วนเนื้อหมูช้อนกินข้าวนม บุกพองนมพองมันเนยแก้วนะคะน้ำมัน ช้อนชาน้ำตาลช้อนชาเกลือกินเล็กน้อยนะคะ อ่าพันหกร้อยกินแคลอรี่สำหรับหญิงวัยทำงานตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงหกสิบปีขึ้นไป สองพัน แคลอรี่สำหรับวัยรุ่นชายอายุสิบสี่ถึงยี่สิบห้าปี วัยทำงานอายุยี่สิบห้าถึงหกสิบปีนะคะ สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่คือหญิงและชายที่ใช้พลังงานมากเช่นเกษตรกรผู้ใช้แรงงานนักกีฬาเป็นต้นนะคะนี่คือธงโภชนาการนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะนี่ก็เป็นนม เป็นนมงาดำสองเท่ากับนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และนี่คือสิ่งที่เรากินได้นะคะพี่น้อง กินได้แต่บ่กินหลายกินให้มันได้สัดส่วนนะคะ บ่ว่าจะเป็นไข่บ่ว่าจะเป็นข้าวเป็นขนมปังนะคะ ขนมจีนนะคะพวกโปรตีนต่างๆก็คือไข่นะคะ เนื้อสัตว์ปลาทูนะคะมันเทศ ขนมจีนนะคะแล้วก็เป็นผลไม้นะคะเลือกให้กินไข่ขาวนะคะใส่ขาวสองลูกต่อหนึ่งวัน แล้วก็ฟักทองนะคะจัดจำกัดปริมาณนะคะจำกัดปริมาณในการกินนะคะมันก็เช่นเดียวกันนะคะส่วนที่ไม่จำกัดคืออีหยังพี่น้องคือผักค่ะตำลึงนะคะกินแล้วก็ช่วยระบายดอกแค่ค่ะพี่น้อง ผักกาดขาวนะคะแล้วก็ผักบุ้งจีนนะคะพี่น้อง กวางตุ้งค่ะพี่น้องอุ้ยมีประโยชน์แต่ไม่จำกัดปริมาณนะคะตัวที่หลีกเลี่ยงก็คือไส้กรอกนะคะไส้กรอกสามสิบกรัมกินได้บักมี่นะคะมันมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กุนเชียงนะคะพี่น้องโอ้ยเนยค่ะเนยแล้วก็กุ้ง นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นปลาหมึกนะคะเบคอนนะคะอาหารพวกนี้พี่น้องหลีกเลี่ยงดีที่สุดนะคะน้ำอัดลมนะคะมาม่ากาแฟนะคะกะปิ ทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ผงฟูนะคะ กาแฟทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือห้ามนะคะคือหลีกเลี่ยงไม่ให้กินนะคะเพราะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเด้อ อันใดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะก็คือไม่จำกัดก็คือผัก กินได้นะคะทุกชนิดนะคะพี่น้องการอบรมชะลอชลาชีวายืนยาวนะคะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้มาอบรมได้มาพูดคุยนะคะอ่าให้มีความสุขนำกันเนาะค่ะเนาะได้ยืดเส้นได้เหยียดแข้งเหยียดขานะคะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีโอกาสก็มาอบรมนำกันนะคะ เฮาก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุตอนนี้ก็มารอนะคะวันหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าสิบสี่สิบนะคะที่มาอบรมในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ก็คือสิ่งของที่เราเห็นนะคะอาหารที่เขาห้าม เขาห้ามนะคะเราก็ไม่ควรทานเนาะ เพื่อ <coughs> รักษาสุขภาพนะคะ อ่าเฮาก็ต้องดูแลเจ้าของนะคะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็จะถ้าหากเราไม่ดูแลร่างกายของเรานะคะพี่น้องเวลาเจ็บป่วยมามันก็สิยากลูกยากหลานนะคะจึงทำให้เกิดโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลกำแพงชะลอชลาชีวายืนยาวค่ะพี่น้องนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ นี่ก็เอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อธงโภชนาการเพื่อสุขภาพกายที่ดีควรกินอาหารครบห้าหมู่ให้หลากหลายได้สัดส่วนครูลีก็นำมาให้พี่น้องเบิงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคณะหมอลำหมู่เดี๋ยวก็สิมีการแสดงต่อค่ะสวัสดีค่ะ